วิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่มวยที่คนไทยรอคอยครับเป็นการป้องกันแชมป์ของด้านเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับวันนี้ครับเปิดทางดังให้ทางด้านตะวันฉาย พี เคแสนชัยมวยไทยยิมครับได้ขึ้นมาทาบชั้นและได้ขึ้นมาชิงแชมป์ครับในรุ่นเฟเธอร์เวทครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะชกกันในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกห้า ที่จะถึงนี้ครับ ถือว่าเป็นคู่มวยในฝันครับและเป็นคู่มวยอีกคู่หนึ่งครับที่คนไทยรอคอยครับซึ่งกติกาของคู่นี้ครับจะชกเป็นการชิงแชมป์โลกของมวยไทยครับกติกามวยไทยเต็มห้ายกครับ สำหรับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับก็ถือว่าเป็นนักมวยรุ่นพี่เป็นนักมวยที่เก๋าเกมครับเป็นมวยที่ชกมานานครับผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นแสนชัยสอคิงสตาร์ครับทางด้านเพชรมรกตนี่ก็เคยเอาชนะคะแนนมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นนักชกระดับโลกดังๆที่ผ่านมานะครับทางด้านเพชรมรกตครับก็เคยชนะมาและได้เป็นแชมป์ครับในรายการ one Championship ครับในยุคแรกๆและเป็นคนไทยในชุดแรกๆเลยครับที่ได้คว้าแชมป์ครับของรายการ one Championship มานะครับ สำหรับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับสามารถเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นครับเป็นมวยที่ถือว่าชกยากก็ว่าได้ครับ วงนอกก็มีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายครับอาวุธนี้ถือว่าจุกจิกครับวงในก็มีลูกปล้ำรัดฟัดตีมีลูกเข่าที่แข็งแกร่งแข็งแรงครับหัวจิตหัวใจประสบการณ์มวยนี่เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับทางด้านเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ สำหรับฟอร์มล่าสุดของด้านเพชรมรกตครับก็ชนะคะแนนด้านจิมมี่วีโน่มาได้ล่าสุดครับส่วนอัมพุทธชิงวันนี้ครับถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงครับเป็นมวยที่มีความกระหายและมีความพยายามครับและมีความพยายามครับที่อยากจะเป็นแชมป์ในรายการ one Championship ครับในไฟต์นี้ครับเจ้าตัวซ้อมมาอย่างเต็มที่และพยายามที่จะพัฒนาฝีมือตัวเองเพื่อที่จะเป็นแชมป์โลกให้ได้ครับนั่นก็คือตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับสำหรับตะวันฉายครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายมีลูกถีบที่อันตรายครับมีลูกเตะที่หนักหน่วงรุนแรงครับและที่สำคัญครับยังมีลูกหมัดลูกศอกครับแรงไปปลายนี่ถือว่าค่อนข้างดีครับสำหรับตะวันฉายเป็นนักมวยที่ฟอร์มกำลังอยู่ในความมั่นใจเป็นอย่างมากครับสำหรับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมและฟอร์มล่าสุดของเจ้าตัวครับสามารถชนะน็อกนั่นนิคคาร์ลาเซนมาล่าสุดครับทำให้ฟอร์มการชกครับเพียงพอที่จะขึ้นมาท้าชิงทางด้านเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับสำหรับตะวันฉาย สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมสำหรับเพชรมรกตครับก็ถือว่าเป็นมวยเพชรมวยครบเครื่องครับวงนอกได้วงในดีเป็นมวยเก๋าเกมครับผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาหมดครับผ่านนักมวยดีๆผ่านนักมวยดังๆมาเยอะครับในเรื่องของฝีมือมวยและในเรื่องของประสบการณ์มวยนี่ถือว่าได้เปรียบทางด้านตะวันฉายเลยครับส่วนด้านตะวันฉายครับก็เป็นมวยฝีมือจัดจ้านครับเตะซ้ายต่อยซ้ายมีลูกถีบที่อันตรายและมีหมัดมีศอกที่หนักหน่วงรุนแรงครับถือว่าเป็นนักมวยอีกคนหนึ่งของเมืองไทยครับที่หาคู่ชกยากมากๆครับในไฟต์นี้ของตะวันฉายนี่ถือว่าเป็นไฟต์ที่ซ้อมดีที่สุดในชีวิตอีกไฟต์หนึ่งของตะวันฉายครับเพราะว่ามีในเรื่องของทางด้านแชมป์ one Championship ครับเป็นเดิมพัน สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวยังชอบพี่เองด้านตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับวันนี้ครับดูว่าในเรื่องของอาวุธของตะวันฉายครับไม่เป็นรองครับมีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายครับวันนี้ครับจะสามารถเบียดเอาชนะคะแนนด้านเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่และคว้าแชมป์ครับ one championship ไปได้ครับชื่นชอบไปที่ตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ